ผักสวนครัว อันนี้ผักอีตู่ แมงลักได้อยู่ต้นเดียว กับไอ้โรสแมรี่ แล้วก็ซุมนี้บักเขือเปราะ ปลูกสับกันกับผักฉ่อย ผัก MK ผักฉ่อย มะเขือก็กำลังออกดอก แต่ว่าหั้นบ่ติดหน่วย หกเจ็ดต้นได้อยู่ หกเจ็ดต้น ซุมนี้ผักคะน้ากำลังงามเลยคะน้า กำลังเขียวงาม อันนี้ผักชีหอม ต้นหอม ผักสะระแหน่ ผักชีลาวก็ขึ้นอ้อเยาะแอะแยะ แล้วก็ผักกะจ้อน บ่ค่อยงาม ขึ้นมาต้นน้อยๆ หนึ่งก็เป็นดอกนะ กะจ้อน อันนี้ผักสวิสชาร์ด เก็บไปมื้อวาน มันก็เลยเหลืออยู่ต้นน้อยๆ หนึ่ง ซุมนี้ก็ปลูกสลับกัน คะน้าแหน่ ไอ้สลัดแหน่ ปลูกแล้วก็บ่กิน <laughs> ใกล้สิเฒ่าตายเบิดละ ดอกอัญชัน กำลังเป็นดอกเลย โหระพามีอยู่ต้นเดียว เอาไว้ให้มันเป็นดอก จั่งสิมาตัดเอาดอกมันไปตากแห้ง ต้นเดียวก็พอได้ใส่ผัดใส่หยังอยู่ ซุมนี้ผักฉ่อย ปลูกหลายคัก บ่มีปัญญากิน ปลูกไว้ถ้าชม ผักคะน้า ซุมนี้ปลูกสับกัน คะน้า มีคะน้าแหน่ ต้นบักพริกแหน่ ดอกดาวเรือง ผักกวางตุ้งกะจ้อน พริกก็ติดดอกดีดีดอก แต่ว่าหั้นบ่ติดลูก ดอกเต็มต้นเลย แต่บ่มีลูก บ่ติดลูกติดหน่วยเลย นี่มะเขือเทศกำลังสุกเลย เขือเทศ มะเขือส้ม ใส่ตำบักหุ่ง บักหุ่งก็มีเด้อค่ะ เอาไว้ให้มันสุกบ่กล้าเด็ดกิน มีอยู่สองต้น ลูกก็ประมาณครึ่งโลนี่ล่ะลูก สาระแหน่ สะระแหน่ นี่พาสลีย์ ปลูกไว้ซื่อๆ บ่กินจักเทื่อ ขอให้มี หน่อไม้ฝรั่ง ทันได้ขึ้นหน่อไม้ หน่อไม้ฝรั่งทันได้ขึ้น ต้องหน้าร้อนพู้นมันจั่งสิมา มันจั่งสิขึ้น เพิ่งจะขึ้นมาต้นเดียว ตำลึง กำลังเป็นยอด ซุมนี้ก็ผักฉ่อย หว่านหลายหลาย <laughs> ก็เลยหาหม่องปลูก ปลูกไปเบิดซุหม่อง ผักฉ่อย ผักฉ่อยกับต้นพริก อันนี้บักพริก มีอยู่ต้นเดียว เป็นหน่วย ติดลูกติดหน่วย จักสิสุกให้บ่บุ กำลังติดลูก ซุมนี้ก็บักเขือ ป่าบักเขือ เขือใหญ่ บ่ค่อยงาม บ่ค่อยได้ใส่ใจปานใด ปลูกถิ่มๆ ไปนี่ก็ต้นบักหุ่ง บักหุ่ง นี่ก็บักหุ่งนี่ล่ะ เด็ดไปตำละสองสามหน่วย พอได้ตำอยู่บักหุ่งก็ได้ อันนี้มะเขือพวง ดอกเต็มต้นนะ แต่ว่าบ่ทันได้จับหน่วย คิดว่าหน้าร้อนนี่ล่ะมั้ง เดือนสองเดือนนี่ ช่วงนี้มีแต่ดอก มีอยู่หน่วยเดียว <laughs> จากหัวค่ะ ดอกนี้มีแต่ดอก